Hello, wow, cows, milk cows, yes. Dinosaur, hey, dinosaur, wow. โอ้โห Yes, orange dinosaur. Oh no. โอเคค่ะทุกคนนี่มีเจ้า elephant ด้วย เดี๋ยวมาลองเปิดเขาดูดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราขยับเข้าไปก่อน ไหนวิ่งได้หรือเปล่า โอ้ยวิ่งได้จริงๆด้วยทุกคน นี่ ช้าง purple elephant ทุกคนน่ารักไหมคะ ว้าว โอเค ไหนมาดูตัวต่อไปของเราดีกว่า นี่ช้างเหมือนกันเลย แต่เป็นสี green green elephant โอ้โห เจ้าช้างน้อยจะไปเบียด โอ้โห นี่ทุกคน เช่สวัสดีค่ะทุกคน แม่ช้างน้อย ว้าว โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย